นี่แม่น้องณดามาตามอาเหรียญพี่น้อง อาเหรียญฝันว่ามีคนเอาควายมาให้พี่น้อง ฝันแบบนี้เลขเขาแล้วพี่น้องนะเราก็ไปรับส้มรับฟังเลยค่ะ ว่าเพิ่นได้เลขตัวใดไปเลยค่ะ
ก่อนแก้ก่อนอยู่หั่นไปมาก็เลยเคิกหันเคิกนี่จนเลขออก
ปลา พื้นที่สีแดงเขาไว้ฮอดวันที่ยี่สิบเจ็ด
หนู
ออกท่านกับท่าน
หนูลงจากรถมาหนูได้ยินอาเหรียญว่าฝันว่าได้ควายเขาเจ้าเอาควายมาให้สี่ตัว
ก็ว่าจั่งซั้น
คือฝันดีแท้
จักแหล้วฝันดีจะไปตีจั่งใดตีเลข
เอ้า เอาบ่ได้ตีแล้วซื้อเลขตัวใดไว้ซั่นน่ะ
บ่ทันได้ซื้อจักตัว
ถ้าได้ซื้อ
ตัวตัวใดคิดว่าแต่เก่าอยู่ในใจมีแล้วนี่คนเอาควายมาให้มันเลขเข้าสี่ตัวแล้วบ่
จักสิตัวใดแหล้วมันนั่นบ่ทันได้ว่าอยู่ซื้อว่างหั้นก็
อืม สี่ปุ๋ยสี่แปดอยู่แต่
ฝืนไปฝืนมาหกสี่สี่หกก็ซื้อ
เสียงอีกติ
อืม
อืม
กับเจ็ดห้าเจ็ดเก้าก็ซื้อว่างหั้นก็บ่ถูก
ผู้ใดเอามาให้
จักผู้ใดนั่นนะเอาควายมาให้เลยจูงไปเลี้ยงมีควายสี่ตัวควายตัวใหญ่เทิงลูกเทิงแม่
ตัวใหญ่บ่ ตัว ทั้งแม่ทั้งลูก
มีตัวแม่สามตัว
แล้วตัวลูกมัน
ตัวลูกมันพอเป็นสาวนี่ก็ตัวแม่ตัวหนึ่งตัวน้อยตัวเถิกตัวหนึ่งแหมเขาเจ้าคือเอาควายมาให้เลี้ยงแท้คือว่างัวกับควายบ่เป็นค่าแท้น้อก็เลยว่าจั่งซั้นอีได้เลี้ยงควายน้อว่าซั้น
อืม
ตีว่าจั่งใดบัดนี้อา
จักแหล้วควายมันก็มีมันก็นำสี่เนาะ
เอาสีแล้วเนาะ
คันเว้าความแม่นนี่มันก็สี่สี่หั้นแหล้วแต่ว่ามันสิเป็นจั่งใด
แม่น
มันแม่นบ่น้อแต่สี่สี่ติ
เลข เนาะ
อืม
คันฝันเห็นควายควายสี่เดะแต่ว่าสี่ตัวมันเป็นสี่สี่แต่ว่ามันนั่น
สิบ่เป็นสี่สี่หนึ่งบ่มันมีลูกมันนำแม่นบ่
มีลูกนำ
มีก็ลูก
ลูกนำก้นพร้อม
ลูกนั่นล่ะลูกก็พองามนี่ล่ะ
อืม
ก็ต้องสี่สี่หนึ่งเนาะ
อืม
เฮ้ยก็จักสิจั่งใดก็มันคันได้ซื้อเลขไว้
แม่นค่ะหนูตีหนูตีสี่สี่หนึ่ง
สี่สี่หนึ่งเป็นสี่สี่หนึ่งสี่สี่หกก็ได้
แล้วก็ไคอยู่นั่นแหล้ว
เพราะว่าไม่ผู้ชายก็น้ำหกอยู่แหม่
อืม
บ่คันแม่นเพิ่นว่าเพิ่นเขียนเลขไว้หนูว่าเลขเลาเข้าแล้วเอาควายมาให้ตั้งสี่ตัวอันนี้เลาว่าเลาบ่ได้เขียน
ลอตเตอรี่ก็ยังบ่ทันซื้อแม่นบ่จ๊ะ
บ่บ่ซื้อหยัง
อืมบ่
อืม
จักแนว
ซื้อแต่ว่าแต่ว่าคิดไว้แล้วล่ะตัวเลขแต่ว่า
บ่ได้ฝัน
อืมจักสิซื้อตัวใด
ฮอดมือเดี๋ยวซื้อเอง
อืม
บัดนี้มื้อคืนนี่ฝันฝันว่าไปเก็บเห็ดได้เห็ดระโงก
น่ะ
หลายหลายกับพญศูนย์แหม
ฮ้วย มันเข้าแล้วติเลขงวดนี้ได้ทั้งควายได้ทั้งเห็ดอะ
อืม
จั่งว่าตัวใดบ่ได้ซื้อไว้เดะทันได้ซื้อเลขจักตัวอยู่
มีแต่แนวใดเนาะ
บ่ทันซื้อจักตัวฝันว่าไปบ้านหลังใดงวดนี้
เดะ ก็ไปได้เห็ดนั่นล่ะก็ไปเก็บเห็ดแล้วเป็นดงเห็ดระโงกออกหลายหลายเหลียงเอ้อเฮ้ออยู่ไปชวนเก็บ
อืม
อืม
เอาว่าซั้นเนาะกับหมู่
ให้เป็นจริงเนาะคือสิแซ่บเนาะ
กับอั่นฝันว่าอั่นเขาเอาควายมานั่นล่ะ
คือสิแกงร้อนๆแหมข้าวเหนียวร้อนๆคือสิแซ่บ
เลขบ่ทันได้อยู่เดะยังว่าบ่จักสิว่าจั่งใดซุเที่ยมันก็ได้เลขซะก่อนเนาะจั่งฝัน
ควายสี่ตัว
เอาให้เอฟ
แม่นจ้ะ
ซี ตีเอา
เอาเด้อเอฟซี
ควายสี่ตัวหนูก็ตีสี่สี่กับสี่หนึ่งแหล้วมันมีลูกมัน
ผู้ใดตีได้จั่งใดอืม
อันมีลูกนำ
พร้อม
อืม
อืม
ซื้อง่ายๆซื้อบนซื้อล่างอืม
ครูฝันตีตัวใดบัดนี้อาอาตีตัวใดอาเหรียญตีตัวใดนี่
ฝันควายมันก็นำสี่เนาะ
สี่หยัง
มันก็สิบ่เป็นสี่สี่บ่คันนั่นมันนั่น
อ๋อ
ควายสี่ตัวเนาะ
อืม
ควายก็สี่
แม่น
ควายก็สี่ตัวโลดแหม
แม่นสี่ตัวแล้วก็สี่สี่แหล้วเนาะจั่งบ่ได้กลับยากเนาะ
มันก็ตีเป็นสี่สี่นั่นล่ะแต่ว่า
เมียน
มันนั่นตองผู้บ่มักก็บ่มักนี่แหละเนาะ
เลขตองตัวซื้อง่ายบ่ต้องกลับ
ซื้อง่ายอยู่นั่นแหล้วครับมันออก แต่ว่าเลขสี่สี่ออกก่อนเลขห้าห้าอยู่เดะห้าห้าบ่ใครออกจักเที่ย
แม่นอยู่จ้ะ ปีที่แล้วก็ออกอยู่สี่สี่
แม่น
สี่สี่เจ็ดเจ็ดแปดแปด
ห้าห้าซื้อยาก
อืม
นี่เคยออกอยู่เก้าเก้า
ห้าห้าซื้อยาก
นี่ล่ะซุมมันออกเลขตอง
เลขออกมาเด้อพี่น้องตีง่าย
อืม
แม่น
เลขมาตีง่ายโลด
เป๊ะๆเลยสี่โมงเย็นจ้ะ
นั่นข้อยว่าแล้วควายสี่โตวสี่สี่
แม่น อืม
ฮะ
ออกอีหลีข้อยบ่ได้เว้าสิว่า
อืมแม่น เลขก็บ่ได้กลับจ้อยว่าติ
อืม
บ่ได้กลับจ้อย
ก็สิลองเบิ่งอยู่ล่ะวะงวดนี้ <laughs> ก็ว่าสินำสี่สี่เบิ่งอยู่นั่นล่ะ
อาเรียนตีสี่สี่ สี่สี่
โอ้ยแต่กี้คันว่าฝันนี่ได้โลดเดะขอก็ได้โลด
อืม
จักเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้มัน
เป็นน้ำเป็นน้ำเจ้าอัน
สิบสิบเอ็ดงวดซ้อนเพิ่นก็
เออ
เป็นน้ำ
ค่าน้ำเวียก
เคยถูกมาแล้วเด้
เป็นน้ำเจ้าอั่นจ้าไว้ว่าสิไปอัน
อ
อืม
ไปวัดบ่
เออนั่นล่ะ
พาไปวัดแล้วบ่ได้ไป
ได้ไป
ซุยหน้าซุยหลังอยู่
ไหมจ๊ะ อืม
ว่างหั้นนั่น
ได้แต่ความจ่าว่าติ
อืม
ไอ้ถามมื้อรอเลขสิออกแล้วลาเลขสิออกตัวใดทะเบียนรถหกล้อเรานี่มันก็ไปชี้แต่หกสี่ตัวเดียว
อืม
อืมมัน
เอออยู่หั้น
มันเลยออกหกสามเนาะ
เลยออกหกสาม
โอ้โห
ลดลดลงแต้มหนึ่งเลขรถเนาะ
ซื้ออยู่หกสี่สี่หกซื้ออยู่หั้น
ซื้อ
บัดนี้อั่น
รถรถ
ยายยายอั่นนั่นเลยว่า
เพิ่นฝันว่า
เลขดังเขามามีสามเดะว่าซั้น
คนเอาควายมาให้สี่ตัวเพิ่นตีสี่
อืม
ก็เลยว่าสิซื้อหกสาม
สี่นนทิยาตีสี่สี่หนึ่งนะคะ
เพิ่นเลยว่ามันเครื่องค่าเลยบ่เอา
อาเหรียญตีสี่สี่
อืมเลขเครื่องค้าจ้ะ
อืมเครื่องค่าเลยบ่เอายายนุชว่าอั่นเขาว่าเลขมีสามเดะงวดนี้ว่าซั้น
เลขดังทั่วประเทศ
ก็เลยว่าสิเอาหกสามหกสี่เบิ่งกันนะ
งวดนี้สิดังตัวใดฮะ
เพิ่นเลยว่าเครื่องเครื่องค่าว่าซั้น
ได้ยินดังมาไปดังตัวใด
เลยบ่เอา เลยบ่มีทุน
เลขดังสองเก้าทั่วประเทศ
สองเก้าก็หนึ่งห้ามาจ้ะ
แม่
ไม่มีขาย
น
สองเก้า
สองเก้าก็หนึ่งห้า
จ่ายครึ่งเดียวบางที่ก็ไม่รับเลยสองเก้าหนึ่งห้ายังไงเนี่ยเลขเอ่อ
อื ม
แต่ว่ามันมันสิออกใกล้เคียงกันเดะคันดัง
แม่ตาย
อืม
มาสองเก้าอาจสิออก
เอาว่างหันกับสามหกกระดัง
ไปจั่งหนึ่งนี่หนึ่งเก้าไปจั่งซั้นแหม
หกสาม
สามหกกระดัง
ถ้าพวกกระดังออก
อืม
เออ
ออกจ่อย
ก็ยังออกเนาะ
ออก
ยังวัดทุกทุกมือนี้
อาจ
เดี๋ยวนี้ออกเลข
ออก
อาจ
ดัง
เลขดัง
มันสิออกหนึ่งเก้าไปก็ได้เดะคันสองเก้าดัง
เนาะแม่นจ้ะ
สองเก้า
คือสามเก้าไปจั่งซั้นมันสิออกใกล้ใกล้นั่นล่ะ
มันสิออกใกล้ๆกันถ้ามันออกบ่ได้มันสิออกใกล้ๆ
แม่น คัน
แม่น
กัน
เลขดังบ่ออกมันสิออกข้ามไปใกล้ใกล้
มันสิข้ามกันตัวใดตัวหนึ่ง
มันสิเฮ็ดให้คนเสียดายนะ
แม่นอยู่
<laughs> เอาก็ต้องกันไว้ตัวถ้าดังตัวนี้ก็ข้ามลงมาตัวหนึ่งขึ้นไปตัวหนึ่งสิตัว
ซื้อขึ้นซื้อลงจ้ะ
แม่น
ดังอีหลี
ฝันใหม่ก่อนมันบ่ทันได้แม่นปานใดมันบ่ทันได้นั่นเลยบ่อยากเว้าคันเว้ามันเพิ่นบ่ถูกนี่
ฝันเพิ่นว่าฝันใหม่ ต่อ
เนาะ
ล่ะมันบ่ได้
งวด ต่องวดฝันว่าเขาเจ้า
เอาใกล้ๆมืออีกเพิ่นว่า
ก็ยังหลายมื้อจักหน่อยอยู่
เอาควายมาให้สี่ตัวตีสี่สี่หางเดียวบ่ต้องกลับพี่น้อง
ก็สิลองเบิ่งอยู่ล่ะสี่สี่มันซื้อง่ายคันตัวละร้อยจั่งซี้ก็สองร้อยหนึ่งบนล่าง
แม่นบ่ได้ลงทุนหลาย
จั่งใดจั่งฝันว่าเขาเอาควายมาให้ว่านะ
ใกล้มือวันที่อั่นมื้อนี้วันที่อะไรฮะ
ยี่สิบยี่สิบกว่าจ้ะ
จูงไปมีแต่ตัวงามเดะ
สิบสาม
สี่ตัว
ยี่สิบสามมีฮอดสามสิบเอ็ดบ่เดือนนี้
แม่นเดือนนี้มีสามเอ็ดมื้อ
คือนานแท้เนาะ
ต้องซื้อเลขอันไว้ก่อนวันที่สามสิบ
อืม
สิเสี่ยงเบิ่งซะก่อนสิเขียนเขียนใส่ปี้แล้วสิเสี่ยง นอนขอเสี่ยงเบิ่งคันฝันดีนี่จั่งเข้าแต่กี้เคยเสี่ยงเดะก่อนสิถูกเลขเขียนใส่ปี้น้อยคันฝันแล้วสิเขียน
อืม
เขียนแล้วก็กราบหัวบ่อนขอ
คันเสี่ยงแล้วเลขเข้าฝันดีบ่
ฝันดีคันฝันว่าได้เนี่ยได้นั่นนี่คนเอาเนี่ยงัวเนี่ยหยังมาให้ที่ใส่เลยตัวนั้น
อืม คันคันบ่เข้านี่ก็ฝันบ่ดี
ฝันว่ามีผู้เอาของมาให้ ฝันบ่ดี
อืมแต่ว่างวดนี้บ่ทันเสี่ยงจักโต
บ่ทันเสี่ยงจักตัว
ป๊าดขนาดบ่ทันเสี่ยงยังฝันว่าได้ควายตั้งสี่โต
ยังได้ควาย
เอามันจั่งใดล่ะฝันซื่อๆแหมบ่เสี่ยงเบิ่ง
สว่าเสี่ยงสิส่ำใด อื
คันคันคันตัวนี้เราไปเสี่ยงเบิ่งคันฝันว่าได้ขี้ได้ถ่ายได้เข้าห้องน้ำจั่งซี้บ่ถูกบ่ถูก
ม แม่นคือ
อืม
อืม
กันกับหนูเลย
คันฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดได้ไปเอานั่นเอานี่ดีติได้โลด
สรุปว่าอาสิเอาเลขสี่สี่ไปเสี่ยง
นั่นล่ะสิเอาเลขที่สี่เสี่ยงเบิ่งก่อน
โค้งสุดท้ายหนูสิมาตามอันอาฝันดีบ่เสี่ยงแล้วคันได้เนื้อได้เงินหนูสิมาตามเด้อค่ะอ่าเพิ่นว่าเพิ่นให้เพิ่นเสี่ยงก่อน
สิเสี่ยงเบิ่งก่อน มันสิเป็นจั่งใด จั่งอั่นมานั่นเบิ่งใหม่มันยังหลายมื้ออยู่
อย่าฟ้าวลงทุนเลขตัวนี้ซื้อได้อยู่แล้วมันบ่อั้นนะคะ
แม่นบางเที่ยมันก็ออกเลขบ่อั้นนั่นล่ะเลข
ให้เพิ่นเสี่ยงก่อนจั่งมาตามโค้งสุดท้ายนะคะ
แม่น เลขขี้หลายๆแม่นบ่จ้ะบางทีก็
แม่นมันบ่ออกเลขงามเดะปีนี้แหม
แม่นศูนย์ศูนย์ก็ออก
รัฐบาลชุดนี้ออกไปทั่วทีป
ห้าสี่ก็ออก
ตั้งแต่สองหนึ่งบ่เคยออกจักเที่ยก็ยังออกสามเที่ยพุ่นปีกาย
สองหนึ่งก็ออก สามสองออกสองรอบ
แม่นสามสองมื้อน่ะเลขคนบ่มักจ้อยเดะออก
ออกแต่ ออกแต่ตัวหนูซังนะ
สามสองก็บ่เนาะ
เออจั่งซั้น
แม่น
งามแต่
แหล้ว
หนูสร้างตัวใดมันออกตัวนั้น
เลขซังจ้อย
เอฟซี
แม่น
ว่านนทิยางวดนี้เกลียดตัวไหนวะนะ
เลขบ่ดีจ้อยเดะออก
ว่าหนูสร้างเลขตัวใดมันออกตัวนั้นเพิ่นว่าหนูสร้างตัวใดบัดนี้
เลขพ่อใหญ่ประยุทธ์นั่นจั่งตวงง่ายคันว่าศูนย์ห้าก็มาศูนย์ห้าว่าศูนย์สี่
อันศูนย์ศูนย์น่ะก็ออกยากก็ออก
คันว่าศูนย์สามก็ออก
อืม
อืม
เลขพ่อใหญ่ประยุทธ์นั่นคันว่าเก้าศูนย์ก็มาเก้าศูนย์คันว่าเก้าหนึ่งก็เก้าหนึ่ง
รัฐบาลชุดนี้ ออกเลขบ่งาม
ออกบ่งาม
แม่น คิดอยากไปจั่งใดก็ไปเนาะ
เลข
จ้า
คือบ่มีแรงหมุนเลยเนาะ คือบ่ได้กินข้าวแหล้วคนหมุนก็ได้
คันว่าออก
เอ้า
ไอ้
อา
ก็เบิ่ง
ห้าเจ็ดก็ออก
จั่งมาตามนะคะ
แต่ยามหมุนสลากเปียง อันหน่อยหนึ่งก็ว่าบัดนี้ อั่น บัดนี้ลูกปิงปองแกะบ่ออกแม่นบ่
จ้า
คือเขาล็อกไว้แล้ว
งวดออกเจ็ดห้าเจ็ดนั่นแฮ่งออกงามตัวทะเบียนรถหกล้อกับคัน
อืมเบิ่งได้ มองได้หลายมุมนะคะจั่งมาตามโค้งสุดท้ายเด้อ
แม่น
สามตัว
ค่ะให้อาเลาฝันใหม่ก่อน